สวัสดีครับ พบกับร้าน Toh Gadget นะครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธสไตล์ Airpod รุ่น hbq i7 นะครับ โดยหูฟังตัวนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง สามารถใช้งานได้กับมือถือทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iPhone เราลองมาดูกันเลยดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นหน้าตากล่องนะครับ โดยรุ่นนี้จะมีสีทั้งหมด ห้า สีก็คือสีขาว สีดำ สีทอง สีแดง และสีทองชมพูนะครับ หรือว่าโรสโก โดยสีที่เรานำมารีวิวนะครับ จะเป็นสีขาว ตามแบบของ Apple เลยนะครับ เราลองมาดูข้างในกันดีกว่าครับ ข้างในอันนี้จะเป็นหูฟังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นปุ่มกดมัลติฟังก์ชันนะครับ ใช้สำหรับรับสายวางสาย หยุดเพลงเล่นเพลง หรือว่าถ้ากดดับเบิลคลิกสองครั้งนะครับ จะเป็นการโทรกลับเบอร์ล่าสุดครับ ส่วนจุดข้างล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานของหูฟังครับ ส่วนข้างล่างนะครับ จะเป็นพอร์ตสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของหูฟังนะครับ เราลองมาดูสิ่งที่แถมมาในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องนะฮะก็จะมีสายชาร์จแถมมาให้ โดยสายชาร์จตัวนี้นะครับ จะเป็นสาย ยู เอส บี ทั่วไปเลยครับ สามารถใช้ได้กับตัวอะแดปเตอร์ของมือถือนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จนะครับ เวลาเราชาร์จเราทำนี้นะครับ เสียบที่ตูดเลยครับ เวลาชาร์จนะครับ เริ่มแรกจะเป็นไฟสีแดงนะครับ เมื่อแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็นไฟสีน้ำเงินครับ ชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ สามารถอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วแต่การใช้งานนะครับ อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นตัว แมนนวลนะครับ ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ ครับ เราลองมาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกนะครับ ก็คือเปิดบลูทูธนะครับ ที่มือถือเรา เปิดบลูทูธนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเปิดบลูทูธที่หัวหูฟังนะฮะ โดยการใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้เรากดปุ่มมัลติฟังก์ชันค้างไว้ ห้า วินาทีนะครับ จนมีไฟสีน้ำเงินและสีแดงกระพริบสลับกันโอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาดูที่ตัวมือถือเรานะครับ ก็จะขึ้นชื่ออุปกรณ์ชื่อ ดี เอ็ม ไอ เจ็ด ให้เรากดเชื่อมต่อได้เลยครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ตัวไฟกระพริบสีน้ำเงินและสีแดงนะครับ จะหายไปจะเหลือแค่ไฟสีน้ำเงินกระพริบนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเคยเชื่อมต่อแล้วเนี่ย แค่เปิดบลูทูธที่ตัวมือถือเรา แล้วก็กดเปิดที่ปุ่มมัลติฟังก์ชันประมาณ สอง วินะครับ ให้ไฟสีน้ำเงินกระพริบขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเชื่อมต่อเองอัตโนมัติเลย ส่วนวิธีการปิดนะครับ ก็เหมือนเดิมกดปุ่มมัลติฟังก์ชันค้างไว้ประมาณ ห้า วิ ก็จะมีไฟสีแดงกระพริบนะครับ แล้วหูฟังก็จะปิดลงครับ โอเค หูฟังตัวนี้นะครับ สามารถใช้ทั้งคุยโทรศัพท์และฟังเพลงได้นะครับ เราลองมาฟังเพลงกันดูดีกว่าครับ โอเค เราจะฟังผ่านทางแอปจูกนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะหยุดเพลงนะครับ ให้กดปุ่มมัลติฟังก์ชันหนึ่งครั้งนะครับ เพลงก็จะหยุดนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการเล่นเพลงต่อก็กดปุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Toh Gadget ครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง สำหรับการรีวิว รุ่น hbq i เจ็ด นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ